สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ ช่องอันนี้นะคะ ฉันชื่อ Cat Teacher Cat แล้ววันนี้ Cat อยากสอน 12 คำที่ช่วยคุณพูดภาษาอังกฤษเพราะขึ้นนะคะ สุภาพขึ้นนะคะแคทเข้าใจเรื่องอันนี้มากนะคะ เพราะว่าแคทเรียนภาษาไทยจากเพื่อน แล้วเวลาแคทไปคุยกับผู้ใหญ่แคทไม่แน่ใจแคทพูดเพราะไหมเราต้องถามเพื่อนเสมอว่า พูดแบบนั้นมันโอเคไหมพูดแบบนั้นมันสุภาพไหมคะ ถ้าคุณรู้สึกมัน easy เกิน ง่ายเกิน อดทนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากเกิน อดทนนะคะ เพราะว่าคลิปอันนี้มันมีหลายระดับนะคะ มันจะมีคำที่ easy คำที่ยาก และถ้าคุณชอบคลิปอันนี้นะคะ กดไลค์กด subscribe ให้แคทด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ โอเค let's go let's go แคทจะเขียนบนหน้าจอเสมอนะคะ แต่ถ้ามีคำถามถ้าไม่เข้าใจอะไรที่แคทอธิบาย ถามในคอมเมนต์ได้นะคะ และแคทจะมาตอบทีหลัง number one วันนี้นะคะ number one easy easy please thank you please thank you easy มากๆ ใช่ไหมคะทุกคน ฉันน่าจะต้องทำใหญ่กว่านี้นิดนึง please ได้โปรด thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แต่เหตุผลที่แคทใส่อันนี้ในคลิปอันนี้นะคะ เพราะว่าคนอังกฤษ คนอเมริกา ฉันไม่แน่ใจคนมาจากยุโรปหลายประเทศ อิตาลี สเปน ฝรั่งเศส แต่แคทรู้ว่าคนอังกฤษกับคนอเมริกาเขาจะใช้ please กับ thank you เสมอนะคะ มันใกล้ๆ ค่ะ ครับ ถ้าแคทบอกว่าเอาอันนั้น มันฟังไม่เพราะใช่ไหมคะ แต่ถ้าแคทบอกว่าเอาอันนั้นค่ะ มันดูดีกว่าเหมือนกัน ถ้าแคทบอกว่า Can I have that? Can I have that? มันฟังแบบ โอ้ โอเค คนนี้ไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยพูดดีเท่าไหร่ Can I have that please? มันฟังดูดีกว่า ถ้าคุณไม่แน่ใจ ใช้ดีกว่านะคะ ไม่แน่ใจใช้ดีหรือว่าไม่ใช้ดี ใช้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า please กับ thank you คนอังกฤษเขาจะใช้เสมอ และ thank you ที่ประเทศอังกฤษเรามีวัฒนธรรมที่บางคนเวลาเขาเที่ยวประเทศอังกฤษ เขาจะคิดว่ามันตลกเพราะว่าเราขอบคุณทุกอย่าง คุณเอาถุงพลาสติกให้ฉัน ขอบคุณค่ะ thank you คุณเอา กระเป๋าของฉัน ให้ฉัน thank you เราจะ thank you ทุกอย่าง แต่เหตุผลที่แคทใส่ที่นี่นะคะ เพราะว่าแคทเคยมีเรื่องกับแฟนก่อนเราเป็นแฟนกัน ถามแคทว่า เอาคาเฟ่ไหมคะ เป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์ในโทรศัพท์ และแคทตอบว่า No thank you, no thank you และแฟนไปแปลเป็นภาษาไทยใน translate มันบอกว่า ขอบคุณค่ะ และแฟนเข้าใจว่าแคทอยากได้ เพราะว่ามันมีขอบคุณค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ No thank you คือว่า ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ถ้าเราแค่บอกว่าไม่เอา ไม่เอา no มันแรงเกินนิดนึง มันฟังบางคนนี่มีปัญหากับเรา No thank you, no thank you ใช้ thank you กับ please เสมอนะคะ same same ในภาษาไทย คุณจะบอกว่านะคะ คะ ครับ เสมอใช่ไหม Same in English, please and thank you เสมอ แม่กับพ่อจะบอกเด็กๆเสมอว่า Where are your please and thank yous? Please and thank you อยู่ไหน ถ้าเด็กๆบอกว่าเอาอันนั้น เอาอันนั้น Where are your please and thank yous? แล้วว่าเขาจะพูดว่า What do you say? เคยได้ยินอันนี้ไหม ในหนังอเมริกาเขาจะบอกว่า What do you say? ถ้าเด็กๆไม่ใช้ please thank you พ่อแม่จะบอกว่า What do you say? รอเขาพูด please and thank you ดีกว่า Number two นะคะ number two อันนี้ยากขึ้นนะคะ ใครรู้สึกว่า please and thank you ง่ายเกินไป Could could จริงๆ could มันมีความหมายเหมือน can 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 you do this for me? ทำอันนี้ให้ฉันได้ไหมคะ คุณสามารถทำอันนี้ให้ฉันได้ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้คำว่า could นะคะ could มันฟังดูเพราะมาก เราจะใช้กับผู้คนนะคะ เราจะใช้กับเพื่อน กับบอสหัวหน้าของเราพี่น้องของเรา พนักงานทุกคน Could you มันฟังดูสุภาพมาก เวลาคุณอยากคนนี้ทำอะไรให้คุณหรือว่าช่วยคุณเรื่องอันนี้อันนั้น ใช้ could ดีกว่า ถ้าแคทบอกว่า Can you help me? มันโอเค ใช้ได้ มันไม่น่าเกลียดเกิน แต่ถ้าเราอยากสุภาพมากขึ้นแล้วให้เขาช่วยเราแบบ พูดน่ารักน่ารักให้เขาตั้งใจช่วย Could you help me with this, please?
ช่วยฉันได้ไหมคะ ช่วยฉันหน่อย <laughs> Could you help me with this, please? ใช้คำว่า could เวลาคุณอยากขออะไรกับคนอื่น สมมติว่าคุณอยู่ร้านอาหาร และคุณอยากยืมเก้าอี้ของโต๊ะข้างๆ ใช่ไหมคะ Could we use this chair? Can we use this chair? ได้ แต่ could we use this chair มันฟังดูสุภาพกว่า Could we use this chair? เราสามารถใช้เก้าอี้อันนี้ได้ไหมคะ Number three เหมือนกันนะคะ Would would ใกล้ๆกัน would มันคืออะไร อันนี้เราขอคนนี้ช่วยเรา แต่เราโอ้จะอธิบายยังไงมันยากอธิบายภาษาอังกฤษภาษาไทย มันใกล้ๆ will นะคะ Will you help me? Can you help me? เหมือนกัน Would you be able to help me? ความหมายคือว่าช่วยฉันได้ไหม แต่ would you be able to help me มันฟังสุภาพมาก ว่างไหมคะ ช่วยฉันได้ไหมคะ มีความสามารถที่ช่วยฉันได้ไหม Would you be able to help me? แล้วว่าถ้าเราอยากถามคนนี้อยากไปที่นี่กันไหม แต่อยากฟังดูสุภาพ Do you want to go to the beach? อยากไปทะเลกันไหม แต่ถ้าเราจะพูดเป็นสุภาพ Would you like to go to the beach with me? อยากไปทะเลกับฉันไหม ความหมายมันเหมือนกันนะคะเหมือนกัน ไม่เป็นไรคุณใช้อันนี้เราว่าอันนี้ แต่ would you like to go มันฟังดูสุภาพมากนะคะทุกคน Would you like to go? เราถามถึงอนาคตด้วยได้นะคะ Would you like to have children one day? อยากมีลูกวันหนึ่งวันหนึ่งในอนาคตอยากมีลูกไหมคะ Would you like ความหมายมัน do you want แต่ would you like มันสุภาพกว่านะคะ แล้วมันมีอีกคำหนึ่งที่เป็น should ใช่ไหมคะ แต่แคทก็จริงๆจะไม่สอนอันนี้วันนี้ แต่ได้นะ เพราะว่ามันใกล้ๆกัน should เวลาเราอยากแนะนำสิ่งนี้ให้คนอื่น บางครั้งถ้าฉันบอกว่าคุณต้องทำแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษมันฟังดูแรงเกินไป You must learn English. You must อะไรดี You must call your friend. คุณต้องทำแบบนี้บางครั้งมันฟังแรงเกินแบบ ฉันจะให้คุณไปทำอันนี้ แต่ถ้าแคทเปลี่ยนบอกว่า You should learn English. You should call your friend. ฉันแนะนำว่าทำแบบนี้ดีกว่า แต่แล้วแต่คุณ คุณตัดสินใจได้ คุณจะทำหรือว่าไม่ทำแล้วแต่คุณ แต่ฉันแนะนำว่าทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนมาหาบอกว่าโอ้อันนี้เกิดขึ้นอ้อไม่รู้จะทำอะไรดี You should ไม่ใช่คุณต้อง You should ฉันแนะนำว่า ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะทำแบบนี้ อันนั้นฟรีนะคะ So number four, sorry. Sorry ทุกคนรู้จัก sorry ฉันรู้มันคือว่าขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ แต่เหตุผลที่แคทอยากพูดถึง sorry วันนี้นะคะ เพราะว่าคนอังกฤษเขาจะพูด sorry เสมอ คุณน่าจะเห็นอันนี้เวลาคุณไปเที่ยวที่จังหวัดที่มีฝรั่งเยอะ sorry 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 บางครั้งเขาไม่ผิดแต่เขาจะ sorry มันแค่เป็นสิ่งที่คนอังกฤษจะใช้ที่แสดงว่าไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเราเดินด้วยกันและชนกัน โอ้ sorry ถ้าเราอยู่ในร้านอาหารแล้วก็เราจับแก้วเหมือนกันหรือว่าจับช้อนเหมือนกัน โอ้ sorry ค่ะ sorry อันนี้คุณรู้มันคือว่าขอโทษ แต่มันไม่แรงเท่าแบบฉันอยากขอโทษจริงๆ มันแค่แบบ โอ้ ขอโทษนะคะ sorry ค่ะ อะไรแบบนี้ โอเคคะ เราจะใช้บ่อยมาก ถ้าคุณไปใช้ชีวิตออกจากประเทศ จะเจออันนี้แน่นอนนะคะ sorry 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 บางครั้งคุณไม่ผิดแต่คุณ sorry เหมือนเดิม Excuse me, excuse me, excuse me อันนี้ง่ายใช่ไหมคะ แคทได้ยินคนไทยใช้อันนี้บ่อยมาก ถ้าเราอยากผ่านคนนี้ โอ้ excuse me, excuse me แล้วว่าถ้าคนนี้ไม่ได้ยินเรา เราอยากคุยกับลูกค้าแต่เขาไปแล้ว โอ้ excuse me, excuse me มันคือแบบ พี่คะ พี่คะแป๊บหนึ่งค่ะ คุณลืมอันนี้นะคะ ขอคุยแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ excuse me เราใช้หลายเหตุการณ์ได้นะคะ excuse me maybe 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 อาจจะแต่แคทอยากสอน maybe เพราะว่าบางครั้งถ้าฉันแนะนำอะไรให้คุณแล้วบอกคุณอะไรสิ่งนี้ บางครั้งมันฟังเหมือนฉัน พูดแรงเกินหรือว่าดุกับคุณ สมมติว่า I think you need to say sorry ฉันคิดว่าคุณต้องขอโทษคนนั้น เหตุผลอะไรไม่รู้ แต่ฉันคิดว่าคุณต้องขอโทษคนอันนั้น ถ้าฉันพูดแบบนี้ภาษาอังกฤษบางครั้งมันตรงเกินไป มันแรงเกินไป มันแบบ คนที่ฟังจะแบบ อ้าว คุณคิดว่าฉันผิดเหรอ แต่ถ้าฉันบอกว่า Maybe you need to say sorry. Maybe you need to say sorry ความหมายมันเหมือนกัน แต่มันฟังเหมือน โอ้คุณน่าจะต้องขอโทษนะคุณในเหตุผลอันนี้คุณน่าจะผิด ไม่ใช่เขาผิดน่าจะคุณผิด มันฟังดูดีกว่า ถ้าคุณอยากแนะนำให้เพื่อนไปที่นี่ดีกว่า สมมติว่าเพื่อนบอกว่า I want to go to Phuket และคุณไม่อยากไปภูเก็ตเพราะว่ามันแพงเกินหรือว่าคุณไปหลายรอบแล้ว คุณไม่อยากไป ถ้าฉันบอกว่า I don't want to go มันฟังดูตรงเกิน อ้าว คนนี้ไม่อยากไปหรอ เราจะไม่ชินกับคนนี้ เพราะว่าเขาพูดแรงใส่เรา เราพูดได้ว่า Maybe we should go to ที่ไหนดีพัทยา instead เราน่าจะไปพัทยาดีกว่าไหม เหมือนเราแนะนำแล้วว่าแคทมีเพื่อนที่เป็นฝรั่งที่อยากมีเมียเป็นคนไทย แต่เขาไม่ได้พูดภาษาไทย แล้วเขาบอกว่าจะทำยังไงดีให้มีเมียไทย ฉันบอกว่า Maybe you should learn Thai. เห็นไหม I have should here และ maybe here เพราะว่าฉันไม่อยากพูดแรงใส่เพื่อน ฉันไม่บอกว่าคุณต้องเรียนภาษาไทย ฉันอยากบอกว่า ฉันแค่แนะนำนะ ฉันไม่ได้ซีเรียส ฉันแค่แนะนำว่า เรียนไทยดีกว่า Maybe you should learn Thai เวลาเราใช้ maybe มันทำให้ความรู้สึกแบบเบาลงแบบอ๋อเขาแค่แนะนำให้เรา Might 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 มีความหมายเหมือน maybe นะคะ might มีความหมายเหมือน maybe เราไม่แน่ใจ น่าจะอันนี้เกิดขึ้น เขาน่าจะอยู่นี่ แต่ถ้าแคทบอกว่า He is sleeping เขานอนอยู่ สมมติว่าเพื่อนมาหาอ้อใครดี นัดอยู่ไหมคะ อยากไปเล่นกับนัด He is sleeping เขานอนอยู่ มันฟังไม่เพราะใช่ไหมคะ มันฟังแบบ เอาเขาโกรธฉันทำไมอ่ะ แต่ he might be sleeping.
Come back later แล้วว่าถ้าเพราะกว่านี้สุภาพกว่านี้ Maybe come back later แล้วว่า ดูสิดูสิภาษาอังกฤษมันมีหลายหลายอันที่คุณพูดได้ He might be sleeping. You should come back later. เขาน่าจะนอนอยู่ ฉันแนะนำว่ามาหาตอนเย็นดีกว่า ฉันรู้มันแปลไม่ถูก100%แต่มันมีความรู้สึกแบบนี้ He might be sleeping. เขาน่าจะนอนอยู่ He might be sleeping. ว่างวันศุกร์ไหม No. อ้าวทำไมคนนี้ไม่ชอบเรา ว่างวันศุกร์ไหม I might be busy. I might be busy แล้วว่า I may be busy ใช้เหมือนกัน I may be busy. I might be busy. ฉันน่าจะไม่ว่าง ฉันน่าจะยุ่งอยู่ มันไม่มีเหตุผลที่คุณไม่ว่าง แต่มันแค่เข้าใจว่า อ๋อ โอเค คนนี้ไม่ว่าง Appreciate, appreciate อันนี้ยากนิดนึงนะคะทุกคนแคทไม่รู้จัก appreciate เป็นภาษาไทย ต้องฟังซีรีส์ก่อน โอเค ซีรีส์บอกว่าชื่นชม แต่ฉันไม่แน่ใจนั้นถูกไหม ชื่นชม บางครั้งเวลาเราอยากบอกว่าขอบคุณมากค่ะ อันนั้นไม่พอ Thank you เราต้องพูดอีก Thank you, I appreciate it. Thank you, I appreciate you. Thank you, I appreciate your hard work. มันทำให้คนที่ฟังเรารู้สึกว่าโอ้เขาชื่นชมฉัน อันนั้นไม่ถูกแน่นอนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน I appreciate you. Come on Siri บอกฉันสิ Siri บอกว่าขอบคุณแค่ต้องไปทำซีรีส์เองนะ เพราะว่าบางครั้งเขาไม่เข้าใจความรู้สึก I appreciate มันแบบ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ก็ฉันรู้มันใช้เวลาของคุณ แต่ฉันขอบคุณที่คุณเอาเวลาอันนั้นให้ฉัน Apologize, apologize. ถ้าคุณทำงานในโรงแรมหรือว่าร้านอาหาร คุณน่าจะต้องใช้คำอันนี้บ่อย เพราะว่าบางครั้งเราอยากขอโทษลูกค้า มันบอกว่าฉันเขียนผิดเพราะว่าภาษาอเมริกาเขาจะใช้ Z Z แต่แคทไม่ชอบจริง ๆ มันดูน่าเกลียด Apologize ตัว S นะคะ ฉันรู้มันแล้วแต่ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอเมริกาแต่สำหรับแคทภาษาอังกฤษมาจากประเทศอังกฤษมันดูสุภาพกว่า มันดู professional มากกว่า Apologize, apologize. สมมติว่าลูกค้ามีปัญหากับห้องเขาจองห้องแล้วก็มีคนนอนอยู่ แล้วว่าเขาสั่งอาหารแล้วมันมา ตอนมันมาถึงลูกค้ามันเย็นอยู่แล้ว บางครั้งแค่บอกว่า I'm sorry มันไม่พอ มันไม่พอจริงๆ I apologize มันฟังดูแบบมากกว่า I'm sorry. I apologize แล้วว่าถ้าคุณทำงานให้โรงแรม We apologize for the inconvenience. Inconvenience. We apologize for the inconvenience. ประโยคอันนี้คือว่า เราขอโทษจริงๆที่อันนี้เกิดขึ้น We apologize that this happened. We apologize. โอเคนะคะทุกคน I apologize, we apologize, he apologizes, she apologizes. Apologize มันแบบแข็งแรงกว่า sorry <laughs> ถ้ามันผิดพลาดจริงๆ น่าจะบางครั้งคุณลองบอกว่า I apologize หรือว่า I want to apologize. I want to apologize ฉันอยากขอโทษจริงๆ เพราะว่า ฉันเสียใจที่อันนี้เกิดขึ้น Number 10. Number 10, suggest. จริงๆ number 10 and number 11 10 กับ 11 มันเหมือนกัน Suggest, recommend มันมีความหมายเหมือนกันนะคะ มันแค่ใช้เหมือนกันด้วยนะคะ มันแค่แล้วแต่คุณ คุณอยากใช้คำอันไหน So I suggest you go to this restaurant. It is really good. ฉันแนะนำว่าไปร้านอาหารอันนี้มันอร่อยมาก I recommend you go to blah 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 this restaurant. อีกครั้ง I แนะนำว่า ฉันแนะนำว่า Past tense นะคะ ผ่านไปแล้ว He suggested we go to this hotel. เขาแนะนำว่าเราไปนอนโรงแรมอันนี้ She recommended this massage parlor หรือว่า massage shop เธอแนะนำร้านนวดอันนี้ให้ฉัน เหมือนกัน Suggest, recommend. You should go หรือว่าฉันคิดว่าคุณต้องไป I suggest, I recommend มันสุภาพกว่า และอันสุดท้ายวันนี้นะคะ Grateful, grateful, same thankful. และคำอันนี้ thankful, full คือว่าเต็มนะคะหัวใจเต็ม ความขอบคุณ ประมาณนี้นะคะ I'm grateful for, I'm thankful for คือว่าฉันขอบคุณมากที่คุณทำแบบนี้ Same appreciate แล้วใช้ร่วมกันได้ ใช้ร่วมกันได้นะคะ Thank you so much. I really appreciate your hard work. I am grateful for your help. ทั้งหมดอันนี้คือแค่คือว่าขอบคุณมาก ๆ ที่ทำงานหนักให้เราทำงานดีให้เรา ฉันรู้สึกขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ Grateful. We are very grateful. โอเคนะคะทุกคน คลิปอันนี้มันเร็วมากใช่ไหมคะ ได้แคทมีคลิปอีกหนึ่งที่จะใส่ที่นี่ ที่เป็นคิดว่า 20 คำที่ใช้ถ้าไม่อยากใช้ขอบคุณ คิดว่ามันมีนะ จะใส่ที่นี่ดูดูดูโอเค กดไลค์ให้แคทนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษบอกในคอมเมนต์ได้นะคะ แนะนำให้แคทได้นะคะ และแคทจะพยายามทำอาทิตย์หน้า โอเค เจอกันครั้งต่อไปทุกคน bye bye อ้าว bye bye สัมผัสขึ้น สัมผัสไม่ใช่ สุภาพขึ้นนะคะ ดูคลิปทั้งหมดนะคะ และถ้าคุณ thank you เสมอ แล้วโมกับแพ่โมกับแพ่อะไร แม่กับพ่อจะบอกเด็กๆเสมอว่า